สี่หมื่นสื่นเท่าไหร่นะอยู่นี่ลูกเบบี้อยู่นี่ไงไหนสี่หมื่นเก้าซึ่งก็เอาไปซื้อยาเท่าไหร่นะีหมื่นสี่มันก็เหลือประมาณสามหมื่นก็เดี๋ยวเงินสามหมื่นนี้คงเดี๋ยวเอาไปให้คุณพ่อแล้วก็สังคทานยานี้ก็ถวายางถวายวัดไปนะครับ หนูยิ้มแหระลูกยิ้มเหรอไม่ได้ยิ้มทำหน้าหยีนี่อัญญาเดี๋ยวเอาอัญญาขึ้นไปอาบน้ำก่อนละกันเดี๋ยวจะได้มีคนอนุโมทนาบุญมาเต็มเลยขอบคุนนะอ๋าแล้วก็ถ้าเบื่อใครสะดวกวันที่9กก็ไปเจอกันได้ที่วัดหน่ำแดงนะทุกคน มัดหนำแดงอยู่ตรงไหน Google บอกได้มัดหนำแดงก็โ o o g o o g l e อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแดงตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรก็ทางไปปักนะไอ้สำโรงสำโรงเออสำโรงกะพ่อเสื้อสวยมากเสื้ออเสื้ออเสื้ออยังไม่เห็นเลยนะนีไอวานไอวาไอวานจะกินนมช้ากว่าอัญญา คุณตำรวจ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 จะขึ้นเลยเหรอเดี๋ยวเราเอาไปอาบน้ำก่อนเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอาบพร้อมกันสี่คนเาไปผุ่งๆเดี๋ยวเก็บเอาของเอาประมาณนี้อ๋อเราขอใช้จังหวะนี้ในการเด็กๆเด็กๆอยากกินอยากกินคุกกี้สต๊อบเลยนะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไรอ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะโถ่ที่ไหนแม่วาแม่วาแมวาใช่วยหน่อยแมงวาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรมากิโตัไม่ใช่ไฟหืมไฟ